สนทนากับพระเจ้า การพูดคุยที่ไม่ธรรมดา เล่ม 3 บทที่ 8 หน้า 194 ถึง 197 ตอน วิญญาณไม่ปรารถนาให้ตัวเองอยู่ในรูปแบบเดิมตลอดไป ชีวิตดำเนินสืบไปไม่มีวันสิ้นสุดใช่ไหมครับ แน่นอนที่สุด ไม่มีจุดสิ้นสุด ไม่มี การเวียนว่ายตายเกิดเป็นเรื่องจริงหรือครับ ใช่ เธอจะกลับสู่รูปกาย หมายถึงโลกทางกายภาพที่เธอสามารถตายได้ ไม่ว่าจะตอนไหน และรูปแบบใดก็ได้ที่เธอต้องการ เราเป็นคนตัดสินใจเองว่าเมื่อไหร่จะกลับมาเกิดอีกอย่างนั้นหรือครับ ใช่ ทั้งเรื่องว่าจะกลับมาหรือไม่ และจะกลับมาเมื่อไหร่ตอนไหน เรายังเป็นคนตัดสินใจด้วยตัวเองอีกใช่ไหมครับ ว่าจะทิ้งร่างไปตอนไหนอะและเป็นคนเลือกเองว่าจะตายเมื่อไหร่ ไม่มีประสบการณ์ไหนของวิญญาณที่เกิดขึ้นโดยไม่เป็นไปตามเจตจำนงของวิญญาณดวงนั้น ไม่มีทางเป็นไปได้ที่จะไม่เป็นไปตามเจตจำนง เพราะวิญญาณคือผู้สร้างทุกประสบการณ์ที่เกิดขึ้น วิญญาณไม่ต้องการอะไร มันมีทุกอย่างอยู่แล้ว ทั้งปัญญาทั้งหมด ความรู้ทั้งมวล พลังอำนาจทุกอย่าง ความยิ่งใหญ่ทุกรูปแบบ วิญญาณนั้นเป็นส่วนหนึ่งของตัวเธอ ที่ไม่เคยหลับไหล ไม่เคยหลงลืม วิญญาณปรารถนาให้ร่างกายตายใช่ไหมล่ะ ไม่ มันปรารถนาให้เธอไม่มีวันตายต่างหาก เพราะว่าวิญญาณจะทิ้งร่าง จริงๆคือการเปลี่ยนรูปกาย โดยทิ้งส่วนที่เป็นกายหยาบไว้ ไปทันทีที่มันไม่เห็นผล เหตุผลว่าควรอยู่ในร่างนั้นต่อไป ถ้าวิญญาณไม่ปรารถนาให้เราตาย แล้วทำไมเราถึงตายล่ะครับ เธอไม่ได้ตาย เธอไม่เคยตาย เธอเพียงแค่เปลี่ยนรูปไปเท่านั้น ถ้าวิญญาณไม่ปรารถนาให้เราทำอย่างนั้น แล้วทำไมเราถึงทำอย่างนั้นล่ะครับ นั่นไม่ใช่ความปรารถนาของวิญญาณ คือการให้เธอคงอยู่ในรูปแบบเดิมตลอดไป เธอคือผู้เปลี่ยนรูปหรืออัตลักษณ์ของตัวเองได้ดังใจ หากไม่มีประโยชน์จะอยู่ในรูปใดต่อไป วิญญาณจะเปลี่ยนรูปด้วยความเต็มใจ สมัครใจและเบิกบานใจ และไปต่อบนกงล้อแห่งเอกภพ เบิกบานใจอย่างนั้นหรือ เบิกบานใจเป็นอย่างยิ่ง ไม่มีวิญญาณดวงใดตายด้วยความเศร้าโศกอย่างนั้นหรือครับ วิญญาณไม่เคยตาย ผมหมายความว่า ไม่มีวิญญาณดวงไหนเศร้าโศกเสียใจที่ร่างในปัจจุบันกำลังจะเปลี่ยน กำลังจะตายลงอย่างนั้นหรือครับ ร่างกายไม่เคยตาย เพียงเปลี่ยนรูปไปพร้อมดวงวิญญาณเท่านั้น แต่ฉันเข้าใจความหมายของเธอที่ต้องการจะสื่อ ดังนั้นฉันจะอธิบายไปตามคำที่เธอใช้ตรงนี้ หากเธอเข้าใจชัดถึงสิ่งที่ตัวเองต้องการสร้างขึ้น ในภพที่เธอเลือกที่จะเรียกมันว่าชีวิตหลังความตาย หรือหากเธอมีชุดความเชื่อที่ชัดเจนที่เอื้อให้ได้รับประสบการณ์ของการกลับสู่ความเป็นหนึ่งเดียวกับพระเจ้า หลังจากที่ตายลง ถ้าเป็นแบบนั้นก็ไม่มีวิญญาณดวงไหนจะเศร้าโศกเสียใจกับภาวะที่เรียกว่าความตาย วินาทีแห่งความตาย คือห้วงขณะอันบรรเจิด เป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยม เวลานี้วิญญาณสามารถกลับสู่รูปแบบเดิม รูปแบบตามธรรมชาติและสภาวะปกติของมัน ซึ่งโปร่งโล่งเกินบรรยาย รู้สึกเป็นอิสระอย่างเต็มที่ ไร้ซึ่งขีดจำกัด และตระหนักได้ถึงความเป็นหนึ่งเดียว ที่ทั้งสุขล้นและลึกล้ำ เป็นไปไม่ได้ที่วิญญาณจะเศร้าโศกกับสภาวะแบบนั้น พระองค์กำลังบอกว่า ความตายเป็นประสบการณ์ที่มีความสุขอย่างนั้นสิ วิญญาณดวงไหนที่ปรารถนาให้เป็นแบบนั้น มันก็จะเป็นไปตามนั้นเสมอ หากวิญญาณต้องการออกจากร่างมากขนาดนั้น ทำไมไม่รีบออกไปให้มันจบๆ มัวมาค้างเติ่งอยู่ในร่างทำไมครับเนี่ย ฉันไม่ได้บอกว่าวิญญาณต้องการออกจากร่าง แต่ฉันบอกว่าวิญญาณรู้สึกเบิกบานในยามที่ออกจากร่างไป นี่มันคนละความหมายกัน เธอสามารถมีความสุขกับการทำอะไรสักอย่าง แล้วก็มีความสุขกับการทำอย่างอื่นได้อีกเช่นกัน การที่เธอรื่นรมกับการทำอย่างหลัง ไม่ได้หมายความว่าเธอจะไม่มีความสุขกับการทำอย่างแรก วิญญาณไม่ได้หมดสุขที่ต้องมาอยู่กับร่างกาย ตรงกันข้ามเลย วิญญาณพอใจที่ได้เป็นเธอในรูปแบบที่เธอเป็นอยู่ในปัจจุบัน และนั่นก็ไม่ได้ปิดโอกาสที่วิญญาณจะพอใจเช่นเดียวกัน ในเวลาที่ตัดความเชื่อมโยงกับร่างกายในปัจจุบันนี้ไปแล้ว เห็นได้ชัดเลยว่ายังมีแง่มุมเกี่ยวกับความตายอีกเยอะมากที่ผมไม่เข้าใจ